สวัสดีค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูตำอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิตำกุ้งสู่พี่น้องกินค่ะตำกุ้งสุก มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำเผ็ดๆคือเก่าค่ะ ใส่บักถั่วลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ
ยายทำจะไปแอบอยู่ไหมวันนี้
โอ้พริกหลายแต่พริกคักเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อะไรมาดูกัน
ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ
เธอมาดูสิ มันมีคนออกมาเป็นฝูงแล้ว เดี๋ยวเราไปเธออยู่นี่
ใส่บักนาวลงไป
เธอ
น้ำมะขามเปียก โอ้ยห่องให้ยังนอ ผงนัวพี่น้อง
เรา
ใส่น้ำตาลเอาเปรี้ยวหวานหน่อยพี่น้องต้องแซ่บค่ะ
ค่อยนะ ค่อยนะ
น้ำปลาร้า ชิมรสชาตินะคะ แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว ใส่กุ้งลงไปเลย ใส่หมูยอนะพี่น้องหมูยอจักหน่อย ใส่ผักหอมปีลงไป ใส่ผักกระเฉดลงไปจักหน่อยค่ะ จะแซ่บบ่พี่น้อง สุดเท่านั้นเลยค่ะมาเด้อค่ะวันนี้มากินนำกัน โอ้ยจะแซ่บบ่มากินนำกันค่ะวันที่นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องมาเลยค่ะมากินนำกัน เด็กน้อยมากวนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตำกุ้งแซ่บๆพี่น้องตำกุ้งลวกมีข้าวปุ้นพองค่ะ ขอบคุณแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อมาค่ะมากินนำกัน
เหลือครับปุ้ง
ถ้าพี่น้องกินคือเก่าค่ะบ่มีแนวสิหา <laughs> ลงทางหน้ากับบ่มีแนวสิหาแล้วพี่น้องมันหนาแรงแล้ว
เอาละ
พี่น้องมากินนำกันค่ะแซ่บๆ
เราจะกินเราจะกินอันนี้
ตำเต็มถาดเลยพี่น้องผักกะมี
กินให้เบิร์ด
กินคอด <laughs> วันนี้มีบักเขือตอแหล
กินให้เบิร์ด
แล้วก็ไอ้มีผัก
ก็ต้องเลย
<laughs> กาดขาว
คือต้องแล้วอีกเลย
คิดอยากพี่น้องคิดอยาก
ขม
มาค่ะมา แซ่บนำกันค่ะ
มันคือตัวแล้วขมอีก มันก็ขมแน่
แซ่บคักเลยค่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บ
แต่ไปกินปลาแดก
กุ้งใส่หอดหัว <laughs> หัวมันก็แซ่บ
คนกินหัวกุ้งไม่รู้แต่
ลวกใส่กันมาเลย ครับครับ ยายขันมากินน้ำยายขันเผ็ด
หัวเห็นปลาแกนไปกินแซ่บ มันคือกินผักกาดไปสองผักเลย
หลายๆเลย
ปลาแกนจักโลเลยค่ะนี่
ฮะ
ปลาแกนจักโล
53
53ไปหาที่แล้ว
เกิดตอนแรกเนี่ย ทีนี้เขาลดเราล่วงอยู่ ตอนนี้มันเหลือ47มาเด้อพี่น้องมาเด้อโอ้ยแสบ แสบแห้งอีดีอร่อยหนามันนัวนัวน้ำปลาแดก
อร่อยจังเลย
ใจ ตำแล้วก็ตำนี่พี่น้องท่านเมียนอยู่ <laughs> กินก่อน
อันนี้ไม่ยังคือไทยอ่ะเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี เผ็ดนี่โอ้ยแซ่บครับ แซ่บบ่อย <laughs> มาพี่เด้อน้องเห็น มาพี่ แซ่บคักเด้อพี่น้องสุดยอดเลย น้ำนัวครับ สวงวาบเลย <laughs> อร่อยมากพี่น้องแซ่บ กุ้งลวกเอา แกงไก่น้ำฮ้อน อร่อยมากเลย เผ็ด บ่เผ็ดกับบ่แซ่บนะคะ โอ้ยนัวคักเลย มึนพี่น้อง เผ็ดเผ็ด เผ็ด มากวนมากวนพี่น้องเงืดหลาย มากวนเขา เนี่ยแม่ถ่ายคลิปนี้ยากเว้ย กวน เผ็ดบ่ เผ็ดอีหลีพี่น้อง ถ้าก็แซ่บ
ถ้าแกน
หืม
ขอเป็นนางเกียงขอปูเป้าเด้อ
เออนั่งนี่ล่ะ
กับพริกสด
เผ็ดสด
ก็ฝากเนี่ย งาเพชรสิ น้ำด้วย เขาปุ่นไปกินอะไรกัน
กินไม่เป็นไรพี่น้องเอ้ยทำนายกินผู้เดียวเผ็ด แซ่บคัก
ไม่
อืม เผ็ด พี่น้องเหนียวขึ้นด้วย ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสด
ใช่โดนโดน โอ๊ย
โอ้ยเป็นหยัง ภูมิใจอย่ากวนอ้ายนะภูมิใจ น้อง นัวครับมาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
มานั่งอยู่แล้วบอกหูเกิดอยู่ข้างหลัง เพชร ละเจ็ดแล้ว
นะ
เจ็ดขวบแล้ว แล้วคนเปิดใช่ปะ แล้ว
เผ็ด <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแสบเด้อค่ะ น้ำมันก็หลาย น้ำมันนัวนัวพี่น้อง <laughs> แซ่บค่ะ
พูดสลับจบง่าย
เผ็ด
ไม่หรอกคุณนะโอ้ที่เล่นพูดสลับจบง่ายๆ พูดสลับ จบง่ายๆ เล่น เล่นง่ายนะ คุณแจ๊คพี่บอกว่า พี่เป็นลูก คุณบอกว่า คุณเป็นแม่ ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อ
แซ่บ
คุณบอกว่าพี่เป็นลูกคุณบอกว่า คุณเป็นพ่อคุณบอกว่าคุณเป็นแม่ อะไรไม่พี่อยากเป็นพ่อ เราพูดเล่นดู เราพูดแบบนี้นะ พี่อยากเป็นลูก พี่อยากเป็นพ่อพี่อยากเป็นแม่ พี่อยากเป็นพ่อพี่อยากเป็นพ่อ พ่อมาแล้วครั้งที่บอกว่าพี่บอกว่าพี่อยากเป็นพ่อ
ตำยำในกระแสบยำนั่นค่ะ
พี่อยากเป็นพ่อในบวชมัด แม่เห็นเป็น
ครับ
ที่เรา
เผ็ด
อ้าว ที่ป่าป่าป่า โอ้มึงมึง ก็จะกูไป เอามา กู
พี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เผ็ดแฮงบ่ไหวแล้ว บ๊ายบายค่ะ เหมือนหลังไมค์แน่นอนพี่น้องเนี่ย มันเผ็ดแฮงเนาะค่ะ บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ